ฮะ พอหรือยังเอาไว้วันพรุ่งนี้ใช่ไหมนี่เดี๋ยวจะเด่น ใช่เชิญอีกหนึ่งปัญหายอมทำ
ขอโอกาสพระอาจารย์ครับคือเมื่อต้นชั่วโมงพระอาจารย์พูดถึงมหายานแล้วก็บอกว่า เขามองเราว่าเป็นอนุรักษ์นิยมแล้วก็เขาเป็นหัวก้าวหน้า แล้วก็พระอาจารย์พูดถึงบันทึกของพระธรรมซัมจั๋ง ว่าเถรวาทเห็นตอนนั้นพระธรรมซัมจั๋งเห็นว่าการประพฤติปฏิบัติของฝ่ายเถรวาทมีความเคร่งเครียด ตรงนี้เขาก็เลยมีการตีแผ่มุมของอาจารย์ตีความคัมภีร์ตาม อาจารย์ทั้งหลายของฝั่งมหายานก็แกะคัมภีร์นะครับและพระอาจารย์ก็พูดถึงในเรื่องของตัวศีลต่อจากนี้อีกทีนะครับ อยากที่คำถามก็คือว่าอยากจะถามว่าเราควรมองเขาอย่างไรให้ไม่หลุดนอกกรอบและมองเราอย่างไรให้ไม่หลุดนอกกรอบครับอาจารย์ว่าจะสรุปตรงนี้อย่างไรว่าเขามองเราอย่างนั้นเราควรมีท่าทีอย่างไร
ดังนั้นก็เดี๋ยวขอใช้เวลาไม่มากนะเพราะเกินเวลามานิดนึงตรงนี้ก็คืออย่างนี้ว่า เราจะมองถึงด้าน เถรวาทมหายานถ้าเป็นทิเบตเนี่ยเขาถือว่าเป็นวัชรยาน คือจริงๆในเรื่องของการที่พุทธศาสนาตามด้านประวัติศาสตร์ที่เป็นมาอย่างยาวนานเป็นเรื่องปกตินะการที่ทัศนะความเห็น มาระยะหลังก็มีการแยกออกเป็นหลายๆฝ่าย แยกออกไปเป็นหลายฝ่ายหลังพุทธปรินิพพานเนี่ย ที่3 เดือนแล้วพระมหากัสสปพร้อมด้วยคณะสงฆ์ ที่เป็นกลุ่มหลักก็ทำปฐมสังคายนานะถ้ำสัตบัญญภูเขาเวภาและบรรพตเนี่ย แล้วก็มีฉันทามติร่วมกันว่าเราจะไม่แก้ไขปรับปรุงจะไม่เพิ่มเติมหรือตัดทอนพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะรักษา คือเหตุผลก็คือว่าเราไม่อาจที่จะรู้พุทธประสงค์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ ว่าโดยพุทธประสงค์โดยพระปัญญาญาณของพระพุทธเจ้านั้นน่ะที่ทรงบอกว่าสิกขาบทใดเล็กน้อยเนี่ย ควรจะละหรือถ้าทรงเห็นสมควรจะเพิกถอนก็ได้เนี่ย ตรงนั้นน่ะพระสงฆ์ก็มาถกกันเต็มที่ ในที่สุดจริงๆก็ ไม่อาจที่จะไปรู้ได้อย่างแท้จริงเพราะว่า เราเชื่อมั่นพระปัญญาญาณของพระผู้มีพระภาคเจ้าเชื่อมั่นตรงนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าบอกไว้อย่างนั้นเราก็จะอนุรักษ์และรักษาไว้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นี่กลุ่มเถรวาทก็เลยถือมตินี้แล้วก็เลยไม่มีการเพิ่มเติมหรือตัดอันนี้ก็เลยถือมติกันมาตามลำดับ แต่กลุ่มพอมาอีกระยะหลังกลุ่มหนึ่งเขาเห็นว่าเขาทำตามพุทธมติเหมือนกัน เขาก็ถือว่าเมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่า เมื่อสงฆ์เห็นว่าสิกขาบทใดหรือว่าข้อมูลใดเนี่ยที่สงฆ์มีมติร่วมกันที่จะเพิกถอนก็ได้เขาก็บอกว่าเขาก็ทำตามมติเมื่อมีกระบวนการความคิดอย่างนี้แล้วก็เป็นเรื่องปกติที่ก็ต้องมีการแยกออกมาแล้วก็เยอะแยะหมดอันนั้นก็มาตามลำดับ ฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้ถ้าเรามองถึงเจาะลึกจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาด้านความเป็นมาของศาสนาที่เป็นไปตามประเทศนั้นๆและถิ่นนั้นๆเป็นต้นด้วย และโดยเฉพาะการต่อสู้กันเราจะเห็นชัดเลยมาพันกว่าปีเนี่ยระหว่างศาสนาฮินดูเนี่ยกับพุทธศาสนาเนี่ยเมื่อฮินดูตั้งลำได้หลังจากที่ซบเซาอย่างมากในสมัยครั้งพุทธกาลแล้วยิ่งมายุคของพระเจ้าอโศกมหาราชไปแล้วเนี่ยศาสนาฮินดูศาสนาพราหมณ์เนี่ยโทรมลงไปอย่างมากเลยแต่พอเขาตั้งหลักได้จากการทางการบ้านการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องมีกษัตริย์ที่เป็นพราหมณ์ขึ้นมามีบทบาทขึ้นมาแต่เนี้ยเขาตั้งหลักขึ้นได้เขาก็ฟื้นฟูไอ้ตรงนี้นี่แหละก็เลยมาเป็นปัจจัยต่อกันว่าพุทธศาสนาฝ่ายมหายานเห็นมุมตรงนี้ว่าเอ๊ะถ้าขืนว่าจะไปทำตามอนุรักษ์นิยมไม่ได้แล้วเมื่อเขามีตัวเล่นเยอะเลยนะเช่นว่ามีทั้ง พระศิวะพระอิศวรพระนารายณ์พระวิษณุทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเลยนะ พอมาเยอะขึ้นมาแล้วฝ่ายมหายานก็มีตัวเลือกเยอะอวโลกิเกศวรมัญชุสาวัชรปาณีจนถึงกวนอิมโพธิสัตว์ในมาอะไรแต่เนี้ยทั้งหมดเหล่านี้ก็คือมาต้องการดึงศาสนิกกันหรือว่ามาต่อสู้กันเอาเขาอ้อนวอนได้แล้วก็อ้อนวอนได้เราจะเห็นชัดว่าพระโพธิสัตว์ฝ่ายมหายานกับพระโพธิสัตว์ฝ่ายเถรวาทต่างกัน พระโพธิสัตว์ของมหายานเนี่ยจะมีอย่างเจ้าแม่กวนอิมพันมือเป็นต้นเหล่านี้นะหรือเขาเข้าไปสามารถร้องขอได้ร้องขอรอผลดลบันดาลได้อย่างนี้เป็นต้นแต่ว่า พระโพธิสัตว์ของเถรวาทเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นให้ดูพระองค์เป็นแบบอย่าง เมื่อดูและศึกษาเรียนรู้แล้วเราจะได้เกิดศรัทธาเกิดความเพียรเกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญาเราเจอปัญหาชีวิตอะไรทำผิดทำถูกอย่างไรเป็นต้นเหล่านี้อันนี้คือจุดต่างกันเนาะถ้าเรามองจะได้เห็นชัดว่าอ๋อเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ว่า พุทธศาสนาฝ่ายที่เราศึกษาเรียนรู้มาเนี่ยจริงอยู่ถ้าเขาจะมองเราว่าเป็นกลุ่มที่ว่าไม่ยอมออกจากตัวบทเลยแล้วก็เคร่งเครียดถือเอาจริงเอาจังบางมุมก็มีเราต้องยอมรับตรงนั้นด้วย แต่คนที่เรียนรู้ด้วยสัมมาทิฏฐิที่ไม่เป็นอรักขทูปริยัติที่ศึกษาคำสอนพระเจ้าก็มีอยู่ไม่ใช่น้อยที่ไม่ได้เรียนด้วยตัณหามานะทิฏฐิที่เอายึดคำสอนแล้วก็จนรู้สึกว่าเอาคำสอนไปฟาดงวงฟาดงาหรือไปประทุษร้ายไปเบียดเบียนคนอื่นก็มีอยู่ไม่ใช่น้อยอย่างนี้ตรงนี้เราก็ต้องแยกแยะฉะนั้นการที่เขามองเราก็เป็นเรื่องที่ดีก็ทำให้เราได้ข้อคิดกระตุกให้เราคิดบอกว่าเอาละเรามีพระธรรมคำสอนพระเจ้าอยู่แล้วที่บอกถึงเรื่องในการเรียนคำสอนเรียนอรักขทูปริยัติ หรือคันดาภาริกาปริยัติหรือว่านิสรณัฐปริยัติของเราก็ต้องเป็นนิสรณัฐปริยัติเรียนปริยัติเพื่อยกตนออกจากชาติทุกข์ชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์ถ้าเราฟังเขาวิจารณ์มาแล้วเราเอามาเป็นหลักในการที่จะดำเนินชีวิตไปในทางที่ดีหรือก็กลับกลายเป็นประโยชน์เนี่ยนะก็เลยตั้งหลักไว้แค่นี้เอาแล้วตอนนี้เหลือเวลาไม่กี่นาทีอยากให้เราท่านทั้งหลายได้ มาร่วมกันเยอะๆอย่างนี้เจริญสมาธิสิกขากัน จะฝึกอานาปานสติเลยก็ได้หรือว่าท่านทั้งหลายชำนาญในเรื่องของกรรมฐานอื่นที่ได้เรียนรู้กันมานานๆก็ไม่ว่าแต่ถ้าปรารถนาใน จะฝึกอานาปานสติก็นึกถึงพระดำรัสของพระพุทธเจ้า พระเจ้าบอกว่า อะสมาธิภิกขเวบาเวถาเป็นต้นบอกว่าภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิ เมื่อภิกษุมีจิตตั้งมั่นจะรู้ชัดตามความเป็นจริง แล้วก็บอกอานาปานสติที่ภิกษุเจริญแล้วก็ทำให้มากแล้วจะยังบาปอกุศลกรรมอันชั่วร้ายให้ที่เกิดขึ้นแล้วแล้วให้สงบไปอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นก็ให้เราท่านทั้งหลายฝึก สติในการที่จะกำหนดลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนะถ้าอย่างนี้ก็คือ เรา มี วิธีการก็คือ มีความชำนาญพอสมควรที่จะฝึก ทำจิตให้โปร่งโล่งเบา นะให้มองเห็นว่ามีความสุขในการกระทำ แล้วก็ตั้งสติในการที่จะกำหนดหมายในการที่จะดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่ต้องไปปรุงแต่งขึ้นมา เพียงแต่ว่าปรุงแต่งจิตให้ได้ความแช่มชื่นเบิกบานร่าเริงและผ่องใส แล้วก็กำหนดหมาย ให้เกิดความ สุขโสมนัสที่เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งสติในการระลึก ลมหายใจเข้าและก็ลมหายใจออก ก็จะได้เป็นปัจจัยต่อสมาธิคือความตั้งมั่นแห่งจิต แล้วก็ใช้ความเพียรประคองหนุน ไม่ให้จิต ไม่ให้บาปทั้งหลายไหลเข้าสู่จิต ใหม่ๆสมาธิยังไม่มีกำลังเนาะก็ต้องอาศัยกำลังของสติ ในการที่จะ ตั้งมั่นในลมหายใจเข้าและลมหายใจออก โดยจิตที่แผ่วเบาแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขในการกระทำตัดความกังวลทั้งหลายที่จะมารบกวนใจทั้งหลายให้ออกไป ประดุจหนึ่งว่าเมื่อสติเกิดขึ้น สมาธิเกิดขึ้นความเพียรเกิดขึ้นปัญญาเกิดขึ้นในขณะที่กำลังกุศลจิตเกิดขึ้นนี้เป็นพระธรรมเนาะ ถึงแม้จะเป็นโลกิยะ สติที่เป็นพระธรรม สมาธิก็เป็นธรรมะเป็นกุศลธรรม ตัวความเพียรก็เป็นธรรมะเป็นกุศลธรรมปัญญารู้ชัดจัดเก็บทุกขั้นตอนก็เป็นธรรมะเป็นกุศลธรรม พระเจ้าบอกว่าธรรมและวินัยที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วธรรมวินัยจะเป็นศาสดาของเธอ เวลาสติเกิดขึ้นมีความสุขเกิดขึ้นประดุจเหมือนว่าเราได้เฝ้าพระพุทธเจ้าเลยนะ พระธรรมรักษาเหมือนฉัตรเหมือนล่มป้องกันไม่ให้กิเลสคือราคะโทสะโมหะไหลรั่วรด ฉัตรหรือล่มก็เหมือนกับป้องกันแดดและฝน นี่เหมือนกันสติเกิดขึ้นก็ปิดกั้นไม่ให้ราคะโทสะโมหะไหลเข้าสู่จิตสมาธิก็ตั้งมั่นปัญญาก็รู้ชัดจัดเก็บทุกขั้นตอนนี่แปลว่าเราเข้าถึงธรรมะ ระดับสติระดับสมาธิระดับปัญญาระดับความเพียรที่สร้างสรรค์ ก็รู้สึกชื่นใจว่าพระธรรมเกิดขึ้นแล้วในกระแสชีวิต ประดุจดังพุทธเจ้า รักษาเราด้วยเราไม่เว้นเราไม่ละเว้นพุทธเจ้าพระเจ้าไม่ละเว้นเรา ถึงแม้จะเป็นโลกิยะก็ฝึกให้เกิดขึ้นอย่างติดต่อและต่อเนื่องติดต่อและต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็ ให้เป็นไปอย่างไม่ขาดสาย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นบุญญาลาภที่พระพุทธเจ้าบอกว่าอุปกรณ์แห่งการตั้งสติก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก มีอยู่แล้วแก่เราท่านทั้งหลาย ตอนนี้ลมหายใจยังไม่ขาดเรามีโอกาสจะตั้งสติกำหนด วันนี้เรามีอุปกรณ์ในการฝึกสติอย่างดีที่สุดคือลมหายใจเข้าลมหายใจออก นี่เป็นเพราะพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าโอ้เป็นบุญญาลาภจริงๆและลมมีความสำคัญกับชีวิตจริงๆแม้ในเลือดแม้ในเส้นเลือดแม้ในกระแสชีวิตทุกจุดต้องอาศัยออกซิเจนก็คือลมนั่นเอง ฉะนั้นลมสำคัญมากเราขาดไม่ได้เลยนะขาดลมเพียงแค่ไม่กี่นาทีเราตายทันที ขาดน้ำยังพออยู่ได้ระดับหนึ่งขาดอาหารยังอยู่ได้ตั้งหลายวันแต่ถ้าขาดลมเนี่ยแค่ ไม่กี่นาทีตายเอาละ ตอนที่ลมหายใจเรายังมีอยู่เราจะเอาลมเป็นอุปกรณ์ในการฝึกสติให้แข็งแรงให้ตั้งมั่น พิจารณาอย่างนี้เราให้เกิดความชื่นใจว่า พระพุทธเจ้าประทานกรรมฐานให้เราซึ่งดีที่สุด ประเสริฐที่สุด ที่เราจะไม่สักแต่ว่าหายใจทิ้งเป็นอยู่ในการขาดสตินับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจจะได้ประสบความสำเร็จในการกระทำเนาะ